สวัสดีทุกท่านครับผม มื้อนี้พามาเบิง นาครับผมพี่น้อง หลังจากฝนตกมาสองสามมื้อแล้วครับ น้ำเต็มถีบเลยครับผม ข้าวกำลังขึ้นครับ ประมาณคืบมือหนึ่งแล้วครับผมพี่น้อง ใกล้เตบานท่านครับ ซุ่มไฮ่อยู่ลุ่มๆครับพี่น้อง ไฮ่ที่มันต่ำๆ เทิงบ่ได้เฮ็ดจั่งใดครับ เทิงยังเป็นข้าวโลนอยู่ครับ หว่านแค่ซุ่มข้างลุ่ม สามสี่ไฮ่ครับ นี่ครับน้ำ นี่ครับ ไฮ่นี่ก็หว่านนะครับ พวกนี้บ่ได้หว่านครับ เป็นข้าวโลนครับพี่น้อง ขนาดข้าวโลนยังถี่งามเลยครับ ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ไฮ่นี่ก็บ่ได้หว่านครับ เป็นข้าวโลนครับ ใส่รถเกี่ยว โลนเนี่ยธรรมดาคือว่านะครับ เถียงนา หางบเฮ็ดใหม่อยู่ครับ บรรยากาศ ครับ พูนดินได้ เตรียมเฮ็ดเถียงนาน้อยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับ สงสัยจะตกอีกครับ หลังจากมื้อเช้าตกจนจะฮอดเที่ยงครับ จั่งเซา ตกให้เต็มที่ไปเลยครับ จั่งใดก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะมื้อนี้ นะครับ บรรยากาศโดยรวมครับ งบน้อยทยอยทำนะครับ ป่ากล้วยกำลังถืกฝนครับ กำลังจะขึ้นมา อุปกรณ์ครับ เก็บเล็กผสมน้อยไปครับ เสาก็มีแล้วครับ เสาสนิมก็จนกินไปแล้วครับ ครับ บรรยากาศหม่องจะเฮ็ดเถียงครับ ครับ บรรยากาศโดยรวม บ่มีไฟ บ่มีประปาหรอกครับ มาอยู่อนาคตก็หาโซลาร์เซลล์ครับ มาใช้ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม